โอ้ยห้องน้ำอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ทุกปีก็ได้มาตึกป่า ปีนี้คือตันลงตันลงแท้เนาะบัดนี้เนาะ ข่อยมาตึกป่ายังทายให้เบิ่งอยู่เด้อ๋อต้นห่วงซุ่ม อ๋อดอกห่วงซุ่มโอ้ยผู้ใดผู้ใด ผู้ใดโอ้ยดอกห่วงซุ่ม ผู้ใดเคยรู้จักดอกห่วงซุ่มบ่เนาะนี่เนาะ งามหายเป็นปุ่มอยู่ เอ้า มื้อนี้คือบ่มีผู้เลี้ยงงัวเนาะ บ่มีผู้เลี้ยงงัวบ่นี่ เป็นเอเตริดเป็นเอเตริดเถอะว่า โอ้ยคือฮอดมางมหอยได้พุ่นบักหอยแหม ปะโธ่ คือสิมีปิงว่ะ เดี๋ยวเบิ่งซ่อง คือสิมีปิงว่ะ อย่างด่วนเลยเนาะลูกน้องกูเด้